สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอ่าวันนี้จีจี้ได้กลั่นน้ำมันไพโรไลซิสดีเซล แล้วก็เพิ่งจะกลั่นเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่มากลั่นน้ำมันจริงจากสปปลาวเนี่ยค่ะอ่ามาจากที่ไหนคะ
มาแต่เมืองลาว
มาจาก
เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์
ค่ะ อันเนี้ยอ่าคุณลุงเขาสนใจ
กันในน้ำมันแปดขวดอยากสิใส่รถ
อ่ากลั่นได้น้ำมันแปดขวดเขาจะใส่เครื่องให้ดูอ่าโอเคค่ะใส่ให้ดูสดๆร้อนๆนี่คือน้ำมันที่เรากลั่นขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
เครื่องเลย อ่ากันมื้อนี้
ใช่ค่ะ ค่ะอ่า
อ่าใส่รถ
อันนี้เป็น isuzu d-max สี่ประตูนะคะ
สูดีเม
ปี สองพันสิบเก้า นะ ที่จีจี้บอกไว้เมื่อคืนนี้นะคะ ว่าจะกลั่นให้ดูเนี่ยแหละค่ะทำให้ดูสดๆค่ะใส่ให้หมดเลยค่ะ
กันได้แปดขวด
คุณลุง เนี่ยค่ะ เพราะว่าเรารีวิวจริงใช้งานได้จริงนะคะ
มาแต่เมืองลาวอย่างบ่เชื่อ
อ่า มาแต่เมืองลาวเขาไม่เชื่อนะ เขาต้องมาดูเขาดูวิธีการกลั่นทั้งเบนซินและดีเซลเลยนะ
มาเบิ่งตัวจริง ใส่รถหลายแท้บ่
อ่า จะใส่รถได้จริงแท้แท้ไหม เนี่ยค่ะ เอฟ ซี
นำนำมาเฮ็ดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะ น้ำมันสวยไหมคะ
มันแบบงาม
เออ น้ำมันงาม เห็นไหม
กันมื้อนี้ใส่มื้อนี้
เออ กันวันนี้ใส่วันนี้เลยนะคะ เอฟ ซี
บ่ตัวเด้อแท้เด้อ
อ่า
บ่แม่นเฮ็ดนั่นเด้อมาจากเมืองลาวแท้ๆเด้อ
ค่ะ
เมืองลาว
ใช่ค่ะ
กันแล้วเขาใส่รถ
กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเอาไปเอาเครื่องไปลงที่เมืองลาว แล้วก็จะไปผลิตน้ำมันใช้เองเหมือนกัน เอาไปใส่พวกคูโบต้าเครื่องสูบน้ำใช่ไหมไปเครื่องคูโบต้าแบบนู้นใช่ไหม
เอออยู่ฝั่งลาว
อยู่ฝั่งลาว อ๋อ ฝั่งลาวคูโบต้าเยอะ คนทำสวนทำไร่เยอะ แล้วได้ข่าวว่าลุงทำไอ้นี่ด้วยใช่ไหมคะฟืน ไม้
ใส่ เสือไหม
อ่ะโอเคค่ะ ใส่ครบเลยค่ะ
ติดผู้เสือ
อ่าไม่เชื่อ
มาเบิ่งตัวจริง
เขาก็มาดูตัวจริงเลยว่าของจีจีทำจริงไหม
จริงทำจริงบ่มาเบิ่งแท้
อ่า มาเบิ่งแท้ๆ <laughs> มาเบิ่งแท้ๆว่าจีจีทำได้แท้ๆ
จีจีมันได้แท้ใส่รถอีซูซูเม็ก
แม่จีจีใส่รถ isuzu d-max นี่แหละค่ะ โอเค
หมดแปดขวด
เยี่ยมค่ะ ปิด ปิดได้เลยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวจีจี้จะให้คนขับให้ดูนะคะว่ามันใช้งานได้ดีไหม ติดป๊อกไหม โอเคนะคะ อ้าว คนขับรถ
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
ไปสตาร์ทรถแล้วก็ไอ้นี่เลยค่ะ สตาร์ทรถแล้วขับให้ดู ลงลุงไปด้วยไหม จะได้ไปขับดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ้าวนั่งก่อนนะ ไม่เป็นไรนะคะ
ยานมันบ่บ่เห็น
อ่าหนูยังไม่อ่าโอเค อ่า เนี่ยละค่ะ ขับไปดูเลยว่ามันดีไหม มันแรงไหม เปิดแอร์ด้วย เปิดแอร์ด้วยค่ะ โอเค ไปค่ะ โชคดีค่ะ ไปวนสักรอบหนึ่งนะ